รู้ทันทุกกลโกงออนไลน์ รู้ทันภัยที่ปลายนิ้ว ช่วงเตือนภัยไซเบอร์
ในช่วงเตือนภัยไซเบอร์ช่วงนี้นะครับผมอ่ะเกี่ยวกับ สาม สิ่งที่ไม่ควรโพสต์
อ่าจะมีอะไรบ้างนะคะ ไปที่ช่วงเตือนภัยไซเบอร์ค่ะ
อือฮึ
สาม สิ่งที่เพื่อนๆไม่ควรโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย การที่เรานั้นโพสต์อะไรสักอย่างบนโลกโซเชียลมีเดียอาจทำให้เกิดผลกระทบหรืออันตรายต่อเราได้ ในโลกของสื่อสังคมออนไลน์ที่มีการตอบสนองได้หลายทิศทางและรวดเร็ว ซึ่งหากเราโพสต์ภาพหรือข้อมูลบางอย่างอย่างไม่ระวัง อาจตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้ง่ายๆ และคลิปนี้เช็คก่อน ดอท คอม มีข้อมูลมาเตือนว่าสิ่งใดบ้างที่ไม่ควรโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย อย่างแรกเลยกับการเช็คอินตามสถานที่ต่างๆ ว่าเราอยู่ไหนทำอะไร อาจทำให้มิจฉาชีพหรือสต็อกเกอร์รู้ว่าเรากำลังทำอะไร ถือเป็นเรื่องที่เสี่ยงมาก สอง ภาพถ่ายหรือข้อมูลของบุตรหลานหรือคนใกล้ตัวของท่าน คนร้ายอาจจดจำหน้าตา และนำข้อมูลไปทำมิดีมิร้ายได้ สาม กับการถ่ายอวดทรัพย์สินมีค่า เป็นเครื่องล่อตาล่อใจคนร้าย ซึ่งคนร้ายอาจทำการค้นหาที่อยู่ของคุณ ถือว่าเป็นเรื่องอันตรายต่อทรัพย์สินและชีวิตของเพื่อนๆได้ สุดท้ายขอให้เพื่อนๆระมัดระวังและใช้โซเชียลอย่างมีสติ ตรวจสอบกลโกง ตรวจสอบบัญชีมิจฉาชีพกับเช็คก่อน ดอท คอม